เออเราอะโดน รีไทร์ เปิดคะแนนในการคิด รีไทร์ ของนิติมธนะทุกคนต้องบอกก่อนว่าตอนเนี้ยเรายังไม่รู้ว่าเออเราอะโดน รีไทร์ หรือว่าเราไม่โดนเพราะว่าคะแนนมันยังออกไม่ครบยังเหลือวิแพ่งตัวหนึ่งซึ่งแบบมันเป็นปัญหาในใจเรามากเพราะว่าตอนนี้เราไปนั่งเรียนแบบไม่รู้ชะตากรรมชีวิตว่าสรุปแล้วกูจะได้เรียนต่อหรือกูจะไม่ได้เรียนต่อแล้วก็มีแต่คนถามว่าเออสรุปเราโดนไหมหรือไม่โดนอะไรเงี้ยเราก็ตอบคนอื่นไม่ถูกเพราะฉะนั้นน่ะเดี๋ยววันนี้เรามาเปิดคะแนนให้ดูก่อนว่าเออเราอะมีคะแนนเท่าไหร่แล้วแล้วเรายังขาดคะแนนเท่าไหร่บ้างเปิดให้ดูเลยแบบเรียวๆของเราเองก็คือกฎหมายแพ่งทั่วไปเนาะเออก็คือเราได้หกสิบคะแนนกฎหมายอาญาทั่วไปได้หกสิบสามคะแนนกฎหมายนิติกรรมสัญญาอันเนี้ยคะแนนออกแล้วเราสอบแก้ไปแต่ว่าเรายังไม่ได้เปิดดูเราขอตีเป็นศูนย์ไปก่อนกฎหมายอาญาภาคความผิดเราได้หกสิบคะแนนกฎหมายหนี้ทั่วไปเราได้หกสิบสองคะแนนกฎหมายละเมิดเราได้หกสิบคะแนนกฎหมายทรัพย์สินเราได้หกสิบคะแนนกฎหมายมหาชนเราได้หกสิบห้าคะแนนกฎหมายครอบครัวเราได้เจ็ดสิบห้าคะแนนกฎหมายรัฐนูนเราได้ห้าสิบห้าคะแนนมันยังไม่ถึงหกสิบก็จริงนะทุกคนแต่ว่าเราอยากคีปคะแนนนี้ไว้ก่อนเพราะเรากลัวสอบแล้วเดี๋ยวมันจะน้อยลงอืมแต่จริงๆแล้วมันต้องผ่านหกสิบแล้วก็กฎหมายสัญญาทางพาณิชย์เราได้หกสิบคะแนนกฎหมายวิแพ่งคะแนนยังไม่ออกเราก็ขอตีเป็นศูนย์ไปก่อนอันนี้ก็คือสิบสองตัวที่เป็นวิชาบังคับต่อไปอีกสามตัวที่เป็นวิชาเลือกที่เราไปเลือกเสรีเนาะก็คือกฎหมายนิติเวชเราได้หกสิบคะแนนกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคเราได้เจ็ดสิบหกคะแนนแล้วก็กฎหมายคนพิการคะแนนออกแล้วแต่เรายังไม่ได้เปิดดูเพราะฉะนั้นเราขอตีเป็นศูนย์ไปก่อนซึ่งที่เราไม่เปิดดูสามตัวเนี่ยเพราะว่าคะแนนอ่ะมันยังออกไม่ครบแล้วเราก็เลยกะว่าเดี๋ยวเราจะทำคลิปลุ้นคะแนนไปพร้อมกันทีเดียวเนาะซึ่งทั้งหมดสิบห้าตัวเนี่ยเราอ่ะต้องได้เก้าร้อยคะแนนถึงจะผ่าน รีไทร์ แต่ว่าตอนเนี้ยมีคะแนนดิบๆแล้วอ่ะแค่สิบสองตัวยังขาดอีกสามตัวเนาะเพราะฉะนั้นอะคะแนนที่เราได้ตอนเนี้ยคือเจ็ดร้อยห้าสิบหกคะแนนก็ถือว่ายังขาดอีกหนึ่งร้อยสี่สิบสี่คะแนนในการคิด รีไทร์ เนาะซึ่งถ้าเทียบอะหนึ่งร้อยสี่สิบสี่คะแนนเต็มสามร้อยคะแนนเพราะว่าทั้งสามวิชาเราตีเป็นศูนย์หมดเลยเนาะก็ถือว่ายังอยู่ในแรงที่น่าจะมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะรอด รีไทร์ แต่เราก็ยังไม่อยากมั่นขนาดนั้นทุกคนอืมก็เดี๋ยวแบบเป็นกำลังใจให้อาจารย์ตรวจข้อสอบเร็วๆแล้วก็ให้อาจารย์รีบประกาศคะแนนเพราะเราจะได้มาทำคลิปบอกทุกคนแล้วเราก็จะได้รู้ชะตากรรมตัวเองสักทีเนาะก็คลิปนี้ประมาณนี้